ไหลมาออมชมพู สวยมากเลย เดี๋ยวนะคะ ด้านนี้ สวยมากเลยจ้า สำหรับใครที่กำลังมองหา เงินไหลมาออมชมพูค่ะ แปลงร่างแล้วนะคะ ว้าวต้นนี้สวยมากเลยขึ้นคอละ สำหรับใครที่สะสมอยากได้ไม้ประดับไปเลี้ยงนะคะด้านนี้เลยจ้ะ เยอะมาก มีหลายแบบนะคะเดี๋ยวเรามาดูมาชมกันจ้ะ ด้านนี้เป็นยางอินเดียค่ะ สวย ไหลมาออมชมพู สวยมากเลย เดี๋ยวนะคะ ด้านนี้ สวยมากเลยจ้า สำหรับใครที่กำลังมองหา เงินไหลมาออมชมพูค่ะ แปลงร่างแล้วนะคะ ว้าวต้นนี้สวยมากเลยขึ้นคอละ ร้านต้นไม้อยู่ตรงซอยวัดพระเงินนะคะตรงข้ามกับ มิตรไมตรีค่ะ ร้านนี้ ต้นไม้เยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ว้าว อันนี้เป็น ออมชมพูทั้งหมดเลย สีชมพูชมพูนะคะทั้งหมดเลย แล้วเรามาดูกันจ้าด้านนี้ ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะคะใครสนใจ ดอกกุหลาบไปปลูก ลงกระถางสวยๆน่ารักด้านนี้เลยจ้ะ มีทุกสีทุกแบบเลย มาใหม่เยอะมากเลยนะคะ ไปนู่นค่ะ จุ่มกระจิ๋มน่ารักกุหลาบสีแดงๆ ซื้อกุหลาบวันวาเลนไทน์แพงๆเราซื้อไปลงกระถางปลูกกันเลยจ้า เยอะมากเลยนะคะ ชมพูก็มีชมพูบานเย็น ออกสวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกนางสะพรั่ง ซื้อเป็นของฝากของขวัญได้นะคะ คุณพี่ถ้ากระถางแบบนี้เท่าไหร่คะ โอเคขอบคุณค่ะกระถางแบบนี้กระถางละยี่สิบห้าบาทนะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยยี่สิบห้าบาทมือใหม่สะสมมือใหม่หัดเลี้ยง กระถางละยี่สิบห้าบาทถูกมากเลยน่ารักด้วย
ไอ้อย่างนี้มันชื่ออะไร
ด้านนี้สามสิบนะคะด้านนี้
อะไร ไม่ทราบชื่อเป็นลูกไม้อะพี่เขายังไม่มี
ด่างสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ
ก้านนี่เป็นลูกไม้หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
นี่เคยมาเอาที่ดาแม่กลองไปต้นหนึ่งที่เนี่ย หนาวหายหัวหายแล้วเดี๋ยวก็โผล่มา
สามสิบสามสิบทุกกระถางเลยนะคะ
ไม่เดี๋ยวละไปสุด มันมีไม้หัวมันอยู่ข้างล่าง
แต่แปะชื่อร้านให้ค่ะ
แล้วก็ปลูกเยอะไงก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้
ไปอยู่ไหนแล้ว
กระถางไหนต้องรอ
ที่ต้องคว่ำกระถางไว้เลยเดี๋ยวเขาจะขึ้นถ้า วางพอมันได้ผลได้แสงอะ
กระถางละสามสิบบาทสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
พูด ขอบคุณค่ะเอาละ
เยอะมากเลยนะคะมีหลายแบบค่ะ ออกดอกแล้วก็มี
ชื่ออะไรอ่ะ ไม้ใหม่
ดูด้านนี้กัน
ยางอินเดีย
ร้อยยี่สิบค่ะต้นเล็กหกสิบที่ใหม่ที่ไหน
สวยมากเลยค่ะ
ต้นร้อยยี่สิบค่ะ
อ๋อ นี่อะไร ต้นร้อยยี่สิบ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะมาดูสี มาดูความสวยความน่ารักของนาง ดูนะคะทุกคนสวยมากเลยจ้า ซื้อเป็นของฝากของขวัญได้เลย สวยมาก ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ